น้ำมันดิบจำนวนมหาศาลที่ขุดได้ในที่ดินของเด็กหญิงผิวดำวัย สิบเอ็ด ปี ทำให้ซาราห์ เรกเตอร์กลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ชีวิตเหมือนฝันของเธอมีความสุขจริงหรือไม่ เธอต้องพบอะไรบ้างก่อนจะได้ชื่นชมกับความร่ำรวยของตน พบกับเรื่องราวของเด็กหญิงผิวดำที่ร่ำรวยที่สุดในโลกได้ใน Hist Talk ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ชีวิตเหมือนฝันของซาราห์ เรกเตอร์ สวัสดีครับ พบกับ Hist Talk by ชัยจากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งที่จู่ๆก็เหมือนบุญหล่นทับครับ เพราะปรากฏว่าที่ดินของเธอเนี่ยข้างใต้นั้นมีบ่อน้ำมันดิบจนทำให้เธอกลายเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ใครๆก็วิ่งเข้าหา แม้แต่รัฐบาลท้องถิ่นก็ประกาศให้เธอเป็นคนผิวขาว และได้สิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเดียวกับคนผิวขาวพึงมีในเวลานั้น ซาราห์ เรกเตอร์เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ใกล้ๆเมืองทัฟ ทางตะวันออกของรัฐโอคลาโฮมา ซึ่งขณะนั้นเรียกว่าเขตสงวนอินเดียน หรือ Indian Territory เธอมีพี่น้องทั้งหมด ห้า คนครับ โจเซฟ เรกเตอร์ และโรส แมคควีน พ่อแม่ของเธอเป็นลูกหลานของชาวแอฟริกันที่ถูกนำตัวมาเป็นทาสของหัวหน้าชนพื้นเมืองเผ่ามัสโคกีครีก ตั้งแต่ช่วงก่อนสงครามกลางเมืองอเมริกัน และถือว่าเป็นประชากรของเผ่าดังกล่าวไปโดยปริยาย จนเมื่อเกิดสงครามกลางเมืองและมีการเซ็นสนธิสัญญาสงบศึกในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก ระหว่างรัฐบาลกลางสหรัฐกับชนพื้นเมืองห้าเผ่า ก็คือเผ่าเชโรกี เผ่าชิกาซอ เผ่าช็อกทอ เผ่าเซมิโนเล่ และเผ่าครีก หรือเผ่ามัสโคกีครีกเนี่ยพ้นจากสนธิสัญญาสงบศึกเนี่ยก็เลยทำให้ครอบครัวของเธอกลายเป็นอิสระชน และได้รับการแบ่งสรรที่ดินจากรัฐ ยิ่งกว่านั้นครับคุณผู้ฟังครับ ต่อมาเนี่ยเด็กๆผิวดำเกือบ หกร้อย คนจากเผ่ามัสโคกีครีกเนี่ยนะครับก็ยังได้รับการแบ่งสรรที่ดินด้วย ซึ่งซาราห์ เรกเตอร์เนี่ยได้รับที่ดินจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เอเคอร์ หรือประมาณ หกร้อย ตารางเมตร ซึ่งมูลค่าที่ดินในเวลานั้นเนี่ยก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบหก ดอลลาร์ ซึ่งก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ที่ดินที่ซาร่าได้รับเนี่ยนะครับอยู่ที่เมืองเกลนพูห่างจากบ้านเดิมที่เธอกับครอบครัวอาศัยอยู่ราวๆร้อยกิโลเมตร เป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่าครับ สภาพเสื่อมโทรมหนักมาก เพราะปลูกอะไรก็ไม่ได้ ครอบครัวของซาร่าย้ายไปอยู่ที่นั่น แม้จะไม่สุขสบายมากนัก แต่ก็ไม่ถึงกับลำบากยากจน แต่สิ่งหนึ่งที่กวนใจครอบครัวของเธออยู่ก็คือภาษีที่ดินที่ต้องจ่ายให้กับทางการปีละ สามสิบ ดอลลาร์ ซึ่งก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับสำหรับครอบครัวของเธอ ในที่สุดครับ โจเซฟ เรกเตอร์ พ่อของเธอจึงตัดสินใจยื่นคำร้องขออนุญาตจากศาลท้องถิ่นเพื่อขายที่ดินดังกล่าว แต่คำร้องของเขาถูกปฏิเสธ เพราะมีข้อจำกัดเรื่องการครอบครองที่ดิน ทำให้ไม่สามารถขายหรือเปลี่ยนกรรมสิทธิ์ได้ ด้วยเหตุนี้ครอบครัวของซาราห์ เรกเตอร์ จึงต้องอาศัยอยู่บนที่ดินผืนนั้น แล้วก้มหน้าก้มตากัดฟันจ่ายภาษีต่อไป เรื่องราวชีวิตเหมือนฝันของซาราห์ เรกเตอร์เริ่มขึ้นตรงนี้ครับคุณผู้ฟังครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เนี่ยพ่อของเธออยากจะหาเงินมาช่วยจ่ายภาษีที่ดิน จึงเสนอให้บริษัท Standard Oil Company เช่าที่ดินผืนดังกล่าว บริษัทแห่งนี้มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองคลีฟแลนด์ รัฐโอไฮโอ ทำธุรกิจน้ำมันครบวงจร ตั้งแต่ขุดเจาะกลั่นขนส่งไปจนขายน้ำมันทั่วสหรัฐ โดยหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทก็คือ จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ มหาเศรษฐีน้ำมันชาวอเมริกันที่เราคุ้นชื่อกันดีนั่นแหละครับ และหลังจากที่บริษัทตกลงเช่าที่ดินจากซาราห์ เรกเตอร์แล้ว ในอีก สาม ปีถัดมาคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม ก็มีการสำรวจและทดลองขุดเจาะหาน้ำมันในบริเวณดังกล่าว ซึ่งผลก็คือมีน้ำมันดิบจำนวนมากพุ่งขึ้นมาจากจุดที่มีการขุดเจาะ คิดเป็นน้ำมันดิบวันละ สองพันห้าร้อย บาร์เรล หรือประมาณ สี่แสน ลิตรต่อวัน ซาราห์ เรกเตอร์ได้รับเงินค่าตอบแทนวันละ สามร้อย ดอลลาร์ หรือถ้าคิดเป็นเงินในปัจจุบันก็คือวันละ เจ็ดพันห้าร้อย ดอลลาร์ ส่วนจะคิดเป็นเงินไทยวันละกี่บาทก็ลองคำนวณดูก็แล้วกันนะครับ และจากการที่เธอมีรายได้จากการขุดเจาะน้ำมันครั้งนี้เนี่ยทำให้เธอต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ว่าชาวอเมริกันพื้นเมืองสายเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคนผิวดำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่อาศัยและมีที่ดินรวมถึงมีรายได้ในเขตสงวนอินเดียนเนี่ยต้องมีผู้คุ้มครองเป็นคนผิวขาว แน่นอนครับคุณผู้ฟังน้ำมันมากมายขนาดนี้เมื่อนำไปกลั่นเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันก็ย่อมหมายถึงเงินจำนวนมหาศาลจริงไหมครับดังนั้นการจะได้รับผลประโยชน์เต็มๆก็ต้องมีเรื่องของกรรมสิทธิ์ที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้เนี่ยเรามีหลักฐานว่าตามกฎหมายที่ผมพูดไปเมื่อครู่นะครับว่าชนพื้นเมืองหรือชาวอินเดียแดงรวมถึงคนผิวดำที่มีที่ดินและเกิดรายได้ขึ้นในเขตสงวนอินเดียนต้องมีผู้คุ้มครองเป็นคนผิวขาวใช่ไหมครับและระหว่างนี้เองในเมื่อซาราห์ เรกเตอร์มีรายได้จากการขุดเจาะน้ำมันในที่ดินของเธอก็เกิดความพยายามที่จะบีบให้โจเซฟเรกเตอร์พ่อของซาร่าสละความเป็นผู้คุ้มครองตามกฎหมายให้แก่ทีเจพอตเตอร์คนผิวขาวที่ครอบครัวนั้นเองก็รู้จักดีอยู่ และในเวลาต่อมาจะด้วยวิธีการใดก็ตามนะครับในที่สุดที่ดินของเรกเตอร์ที่ได้รับการจัดสรรจากรัฐก็ถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ขุดเจาะน้ำมันขนาดใหญ่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัฐโอคลาโฮมาซึ่งซาราห์ เรกเตอร์ก็ได้รับค่าสัมปทานเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอลลาร์ในเดือนตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยซาราห์ เรกเตอร์วัย สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีไปแล้วครับและฉายาเด็กหญิงผิวดำที่ร่ำรวยที่สุดในโลกก็เกิดขึ้นด้วยเหตุนี้เอง และทุกอย่างก็เป็นไปตามคาดครับคุณผู้ฟังครับคนเราเนี่ยพอมีเงินมีทองขึ้นมาใครๆก็อยากเข้าใกล้ใช่ไหมครับอยากทำความรู้จักอยากเป็นญาติอยากมีสายสัมพันธ์ด้วยจริงไหมครับ ซาราห์ เรกเตอร์เองก็เหมือนกันครับพอข่าวที่ว่าเธอมีเงินจำนวนมหาศาลจากการขุดเจาะน้ำมันบนที่ดินแพร่ออกไปเท่านั้นแหละครับมีคนมาขอยืมเงินเธอไม่เว้นแต่ละวันบางคนไม่ยืมด้วยนะครับมาขอเอาดื้อๆหน้าตาเฉยซะอย่างนั้นโดยอ้างว่าเคยมีบุญคุณกันมาก่อนหรือครอบครัวได้เคยช่วยเหลือกันมาก่อนก็มีและที่หนักกว่านั้นครับขณะที่เธอเองอายุแค่สิบเอ็ดหรือสิบสองปีเนี่ยนะครับก็มีชาวเยอรมันถึงสี่คนมายื่นข้อเสนอเพื่อขอแต่งงานกับเธอและที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม นั่นเองจากฐานะที่มั่งคั่งเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนเหมือนบุญหล่นทับของซาราห์ เรกเตอร์เนี่ยทำให้สภานิติบัญญัติของรัฐโอคลาโฮมาประกาศให้เธอเป็นคนผิวขาวใช่ครับเธอไม่ได้เปลี่ยนสีผิวที่มีมาตั้งแต่เกิดหรอกนะครับแต่ตามกฎหมายที่สภานิติบัญญัติของรัฐโอคลาโฮมาประกาศออกมาเนี่ยเธอกลายเป็นคนผิวขาวไปแล้วและได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆรวมถึงได้รับการยกฐานะทางสังคมอย่างที่คนผิวสีไม่เคยคิดฝันว่าจะได้มาก่อนเช่นสามารถนั่งรถไฟชั้นหนึ่งได้เป็นต้น ข่าวของเธอแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วครับและเป็นที่สนใจของผู้คนจำนวนมากถึงกับว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ เนี่ยนิตยสาร The Chicago Defender ของคนอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันเนี่ยลงข่าวทำนองว่าที่จริงแล้วเนี่ยเธอไม่ใช่คนผิวดำหรอกแต่เป็นคนผิวขาวตกยาก การที่ครอบครัวของเธอเนี่ยได้รับที่ดินที่มีน้ำมันอยู่นั้นน่ะก็ถือเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดและรายได้ที่เกิดขึ้นนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เธอและครอบครัวไม่ควรได้ในฐานะคนผิวสีด้วย คุณผู้ฟังฟังแล้วคิดยังไงครับผมเห็นน้ำเสียงของความอิจฉาริษยาครับมีการขุดคุ้ยประวัติครอบครัวเธอใส่สีตีข่าวกันอย่างสนุกปากเลยทีเดียวแต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับเพราะระหว่างนั้นเนี่ยมีตัวแทนคนผิวดำจำนวนหนึ่งที่มองว่าถ้าขืนปล่อยให้เธออยู่กับเงินทองมากมายขนาดนั้นแต่เธอไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาก็อาจจะทำให้เธอตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้จึงยื่นมือเข้ามาช่วยครอบครัวของเธอซื้อรถยนต์และย้ายไปอยู่บ้านใหม่ที่กว้างขวางขึ้นกว่าเดิมซาร่าและพี่น้องได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่รัฐบาลกลางจัดให้และได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยทัสเคกีซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่รัฐอลาบามา คุณผู้ฟังครับว่ากันโดยฐานะนะครับเมื่อตอนที่เธออายุครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์บรรลุนิติภาวะตามกฎหมายเนี่ยซาราห์ เรกเตอร์เป็นมหาเศรษฐีจริงๆครับเธอมีทั้งหุ้นพันธบัตรบ้านเช่าร้านเบเกอรี่คาเฟ่และที่ดินอีกกว่า สองพัน เอเคอร์หรือประมาณ แปด ตารางกิโลเมตร แต่ถึงจะมีเงินทองมากมายขนาดนั้นเธอก็กลับไม่มีความสุขสักเท่าไหร่ครับจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามในที่สุดเธอตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่เมืองแคนซัสซิตี้รัฐมิสซูรีแล้วซื้อบ้านซึ่งจะเรียกให้ถูกก็ต้องบอกว่าเป็นคฤหาสน์ขนาดใหญ่กลางใจเมืองเรียกกันว่า The Rector House หรือ The Rector Mansion ที่ยังคงอยู่มาจนกระทั่งทุกวันนี้และได้รับการดูแลโดยองค์กรไม่หวังผลกำไรเพื่อการอนุรักษ์อาคารเก่าที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม หลังจากที่ย้ายมาอยู่แคนซัสซิตี้ได้ไม่นานครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ซาราห์ เรกเตอร์ก็แต่งงานกับเคนเนธ แคมเบล เจ้าของกิจการขายรถยนต์ในเมืองแห่งนั้น งานแต่งงานของเธอจัดขึ้นเป็นเอกเทศ ไม่ใช่งานหรูหราลงข่าวสังคมมากมายอย่างที่หลายคนจินตนาการนะครับ มีเพียงคนในครอบครัวไม่กี่คนเข้าร่วมพิธี ซาร่ากับเคนเนธอยู่กินและมีลูกด้วยกันสามคนคือเคนเนธจูเนียร์ เลโอนาร์ด และก็แคลเรนซ์ ก่อนที่ทั้งคู่จะหย่ากันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ หลังจากนั้นอีกสองปี ซาร่า เรกเตอร์ก็แต่งงานกับวิลเลียม ครอฟอร์ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ซาร่า เรกเตอร์ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในฐานะผู้มีอันจะกินมาตลอดชีวิต ว่ากันว่าเธอมีรสนิยมดีเยี่ยม ทั้งการเลือกเสื้อผ้าและรถยนต์ เธอมักจะจัดปาร์ตี้หรูขึ้นบ่อยๆในคฤหาสน์ มีคนเด่นคนดังของยุคนั้น แวะเวียนมาร่วมงานเสมอๆ ถึงกับมีคนเอาไปล้อว่าคฤหาสน์ของซาร่า เรกเตอร์เนี่ยได้ต้อนรับชนชั้นสูงทั้งท่านเคานต์และท่านดยุกอยู่เป็นประจำ แต่ที่จริงเนี่ยก็ไม่ใช่ชนชั้นสูงจากไหนหรอกครับ เพราะคนที่มาเนี่ยก็อย่างเช่นวิลเลียมเจมส์บาซี่นักเปียโนแจ๊สผิวดำเจ้าของฉายาเคานต์บาซี่ หรือแม้แต่เอ็ดเวิร์ดเคนเนดีเอลิงตัน ฉายาดยุคเอลิงตัน นักดนตรีแจ๊สชื่อดังอีกคนหนึ่งของยุคนั้นนั่นเอง แต่ยังไงก็ตามครับคุณผู้ฟังครับ ในช่วงที่เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำของสหรัฐหรือ The Great Depression เนี่ย ซาร่า เรกเตอร์จะต้องสูญเสียความมั่งคั่งไปจำนวนมาก แต่เธอก็ยังประคับประคองชีวิตและครอบครัวต่อมาได้ และกลับมามีฐานะอีกครั้งหนึ่งหลังเหตุการณ์ดังกล่าวผ่านไปจากบ่อน้ำมันและอสังหาริมทรัพย์ที่ยังเหลืออยู่ จนกระทั่งเสียชีวิตในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ขณะอายุ หกสิบห้า ปี ร่างของเธอได้รับการนำไปฝังที่เมืองทัฟ รัฐโอคลาโฮมา อันเป็นบ้านเกิดของเธอ คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของซาราห์ เรกเตอร์เนี่ยได้รับการเรียบเรียงเป็นหนังสือชีวประวัติเรื่อง Searching for Sarah Rector The Richest Black Girl in America โดยทอนยาโบเดนในปี สองพันสิบสี่ หนังสือเล่มนี้นะครับ บอกเล่าเรื่องราวของเด็กหญิงผิวดำผู้กลายเป็นเศรษฐีอย่างที่ไม่มีใครคาดฝัน พร้อมๆกับการทำความเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์ในสังคมอเมริกันช่วงร้อยกว่าปีที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการอพยพของชนพื้นเมืองอเมริกัน หรืออินเดียแดงไปอยู่ในเขตสงวนอินเดียน การตั้งเมืองในเขตแห้งแล้งทุรกันดาร การเอารัดเอาเปรียบความอิจฉาริษยาของคนที่ไม่ยอมเห็นคนอื่นได้ดิบได้ดี แม้ว่าจะเป็นคนผิวดำด้วยกันก็ตามเรื่องเหล่านี้ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่าต่อให้เวลาผ่านไปนิสัยเหล่านี้ก็ไม่เคยเลือนหายไปไหน ลองคิดดูกันแล้วกันนะครับว่าถ้าซาร่า เรกเตอร์หลงระเริงกับความร่ำรวย เสียงสรรเสริญเยินยอที่มุ่งหาประโยชน์จากเธอ ที่สำคัญถ้าเธอไม่ได้เข้าโรงเรียน ไม่ได้รับการศึกษา เธอจะมีชะตากรรมอย่างไร การมีเงินเพียงอย่างเดียวอาจไม่ใช่เครื่องรับประกันอนาคตทั้งหมดของเธอได้หรอกนะครับ และนอกจากนี้ครับก็ยังมีคนตั้งข้อสังเกตว่าบรรดารายได้และความมั่งคั่งที่เป็นของเธอในฐานะคนผิวดำที่ร่ำรวยนั้นถูกโอนไปเป็นของคนผิวขาวจากการที่สภานิติบัญญัติแห่งรัฐโอคลาโฮมาประกาศให้เธอเป็นคนผิวขาวหรือเปล่าเออเรื่องนี้ก็น่าคิดนะครับเพราะว่าลองคิดดูนะหากให้เธอเป็นเศรษฐีผิวดำรัฐก็อาจจะทำอะไรกับเรื่องนี้ไม่ได้มากแต่ถ้าทำให้เธอเป็นคนผิวขาวซะอะไรอะไรก็ดูจะง่ายขึ้นในมุมมองของคนผิวขาวด้วยกัน เรื่องนี้ก็มีประเด็นน่าคิดไม่น้อยเลยนะครับ เอาละครับเป็นว่า Hist Talk ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการเรามาโดยตลอดคุณสามารถรับฟังติดตามให้กำลังใจและให้คำชี้แนะทั้งทางพอดแคสต์บน SoundCloud และ YouTube ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจและก็แชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังด้วยหรือถ้าอยากให้รายการของเรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Hist Talk by แชร์จากรายการพอดแคสต์ประวัติศาสตร์ในวันอาทิตย์หน้าเหมือนเดิมอย่าลืมนะครับอยากรู้เรื่องประวัติศาสตร์ฟังพอดแคสต์ Hist Talk สำหรับวันนี้ผมเชยจากทวยุทธานนท์ผู้ดำเนินรายการขอตัวลาไปก่อนโชคดีมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ